สวัสดีครับอยู่กู Awesome ที วี วันนี้ก็จะมาสรุปในเรื่องของเกม The Karaoke หรือว่าสาวมัธยมในร้านคาราโอเกะสยองนะครับในเรื่องจะเล่าถึงเหตุการณ์ของตัวละครหลักที่ชื่อว่ามิกะแล้วก็มีเพื่อนสาวที่ชื่อว่าโมเอกะเป็นนักเรียนมัธยมชมรมบาสเกตบอลนะครับที่ได้นัดไปร้านคาราโอเกะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วงกลางดึกนั่นเองโดยเปิดเรื่องมาเนี่ยจะอยู่ที่โรงยิมในเวลา สองทุ่มนะครับมิกะกับโมเอกะกำลังจะเก็บลูกบาสแล้วก็ทำความสะอาดกันโมเอกะได้ชวนมิกะให้มาเล่นบาสเกตบอลกันก่อนที่จะเก็บทำความสะอาดนะครับหลังจากนั้นโค้ชก็จะเข้ามาไล่ทั้งสองคนให้กลับบ้านเพราะว่าดึกแล้วทั้งสองคนก็เลยรีบทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านนะครับแต่ว่าโมเอกะบอกว่าจะเก็บกวาดโรงยิมให้เรียบร้อยก่อนที่บอกให้มิกะไปเช็คอินที่ร้านคาราโอเกะคนเดียวครับ และมิกะก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดินทางโดยจักรยาน ออกจากโรงเรียนแล้วมุ่งหน้าไปสู่ร้านคาราโอเกะครับ มิกะปั่นจักรยานผ่านสถานีตำรวจแล้วก็เข้าไปในซอยเปลี่ยวที่มีป้ายร้านคาราโอเกะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่หลังจากนั้นโมเอกะจะโทรศัพท์มาพึมพำว่าขอโทษทีนะให้มิกะไปร้องเพลงรอที่ร้านคาราโอเกะก่อนได้เลยมิกะพอพูดคุยกับโมเอกะเสร็จก็มาถึงที่หน้าร้านคาราโอเกะพอดีก็ได้พูดคุยกับพนักงานหน้าร้านที่ได้มีการจองห้องคาราโอเกะเอาไว้ ภายในห้องคาราโอเกะก็จะมีจอทีวีและภายในนั้นเป็นประตูที่ไม่สามารถล็อกได้นะครับโมเอกะยังไม่มาทำให้มิกะนั้นต้องเริ่มร้องเพลงแรกก่อนนะครับหลังจากที่เริ่มร้องเพลงแรกแล้วตัวเกมจะให้เรากลับไปสู่ตัวเกมกดปุ่มตามจังหวะครับในขณะเดียวกันจะมีชายแปลกหน้าที่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ที่หน้าห้องด้วย มิกะพอร้องเพลงแรกเสร็จก็คอแห้งนะครับก็เลยไปกดน้ำที่อยู่ด้านนอกห้องครับและหลังจากที่ไปกดน้ำเสร็จแล้วก็ได้พบกับชายแปลกหน้าที่ได้มองเธอโดยไม่คลาดสายตานะครับและพอมิกะหันกลับไปผู้ชายคนนั้นก็หายไปแล้วนะครับมิกะก็รีบเข้าไปห้องคาราโอเกะแล้วก็ร้องเพลงที่สองต่อนะครับหลังจากนั้นเนี่ยชายแปลกหน้าก็พยายามที่จะเข้ามาหาห้องมิกะอีกทีนึงแต่ว่าเขายังมีทีท่าที่ยังกลัวอยู่นะครับแต่ว่าพอจบเพลงที่สองแล้วมิกะก็ได้โทรไปสั่งอาหารที่พนักงานหน้าร้านนะครับ พนักงานก็พูดเรื่องแปลกๆอย่างเช่นเธอเป็นเด็กมัธยมปลายที่อยู่ในห้องเบอร์สิบสองใช่ไหมซึ่งมิกะก็บอกว่าใช่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการร้องเพลงที่สามต่อนะครับมิกะเลยร้องเพลงที่สามและอยู่ดีชายแปลกหน้าก็ได้พุ่งเข้ามาระหว่างที่ร้องเพลงแล้วก็วิ่งออกมาอย่างน่ากลัวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมาจ้องตัวมิกะสักพักหนึ่งเสร็จแล้วก็จะวิ่งหนีออกไป หลังจากที่ร้องเพลงที่สามเสร็จแล้วมิกะยังไม่ได้อาหารนะครับก็เลยเดินเข้าไปที่ห้องของสตาฟที่ภายนั้นเนี่ยมีเจ้าของร้านที่นั่งเล่นมือถืออยู่นะครับก็ได้บอกกับมิกะว่าได้ส่งอาหารไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอมิกะเข้ามาที่ห้องคาราโอเกะนะครับก็ได้พบกับอาหารที่อยู่บนโต๊ะนะครับแต่ว่าเป็นเมนูที่เราสั่งผิดนะครับ มันจะมีกระดาษโน้ตที่เป็นของชายแปลกหน้าที่ได้เขียนว่าต้องการที่จะจีบมิกะนะครับโดยให้อีเมลติดต่อซึ่งเฉลยก็คือว่าชายคนแปลกหน้าก็คือพนักงานที่ทำงานอยู่ที่ร้านคาราโอเกะนี่แหละครับและก็ต้องการที่จะจีบ ตัวของมิกะนะครับที่เป็นเด็กมัธยมนั่นเอง ซึ่งความสับสนก็เกิดขึ้นกับตัวมิกะนะครับแล้วก็เริ่มร้องเพลงต่อชายแปลกหน้าก็ได้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จดจดจ้องจ้องตัวมิกะอีกครั้งนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเพลงที่อยู่ตรงหน้าจอคาราโอเกะนั้นจะมีสีเลือดด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะได้รับโทรศัพท์จากโมเอกะนะครับที่โทรมาบอกว่าทำไมมิกะถึงไม่ยอมช่วยเธอนะครับหลังจากนั้นไฟก็จะดับขึ้น มิกะต้องตามหาโทรศัพท์ที่หายไปของโมเอกะนะครับจนได้พบกับผีของโมเอกะครับที่ได้บุกมา jump scare ถึงหน้าห้องคาราโอเกะเลย ทั้งหมดจะเป็นความฝันของมิกะนะครับที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกคลื่นไส้ก็เลยเข้าไปในห้องน้ำโมเอกะได้ส่งรูปโค้ชนะครับที่ทำร้ายเธอ แล้วก็ได้เผยว่าตอนนี้เนี่ยเธอถูกทำร้ายนะครับและโมเอกะบอกว่ามิกะต้องระวังตัวนะครับเพราะว่าโค้ชกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ร้านคาราโอเกะแล้วนะครับเพื่อที่ทำลายมิกะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถที่จะเลือกฉากจบได้หลายแบบด้วยกันนะครับโดยตัวละครอย่างโค้ชเนี่ยต้องการทำมิดีมิร้ายกับตัวของโมเอกะแล้วก็มิกะครับส่งผลทำให้นี่ก็จะเป็นการเอาตัวรอดของนักเรียนมัธยมสาวทั้งสองคนนั่นเองนะครับแน่นอนว่าฉากจบนี้เราสามารถเลือกได้หลายรูปแบบด้วยกันตัวของมิกะเนี่ยสามารถหลบซ่อนแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้ภายในสามนาทีโดยการโทรแจ้งตำรวจนะครับแน่นอนว่าตัวของโค้ชเนี่ยก็จะไล่ล่าตัวของมิกะครับเมื่อเจอหน้ามิกะทันทีโค้ชจะวิ่งขึ้นมาแล้วก็ทำการทำมิดีมิร้ายใส่ตัวมิกะครับและทำให้ตัวของเกมนั้นจะมีการเขียนข้อความว่าตัวของมิกะถูกจับได้แล้วนั่นเองนะฮะซึ่งฉากจบแรกนะครับก็คือว่าตัวมิกะจะโทรศัพท์ไปหาคุณตำรวจนะครับแล้วก็พยายามหลบซ่อนอยู่ในห้องมืดภายในเวลาสามนาทีครับเมื่อครบสามนาทีปุ๊บตำรวจจะมาที่ ร้านคาราโอเกะนะครับแล้วก็จะเริ่มการจับกุมตัวโค้ชนะครับแต่ว่าโมเอกะก็จะถูกทำมินิมิไลไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะว่าแยกทางกับตัวมิกะตั้งแต่ตอนแรกนะครับซึ่งเจ้าโค้ชเนี่ยก็ได้ไปทำมินิมิไลโมเอกะก่อนนะครับหลังจากนี้ก็ไปตามหาว่าตัวของมิกะอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็เลยมุ่งหน้ามาที่ร้านคาราโอเกะต่อนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าโมเอกะที่ถูกทำร้ายเนี่ยจิตใจของเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับเธอไม่กล้าคบผู้ชายหรือว่าไม่กล้าคุยกับผู้ชายอีกต่อไปเลยนะครับ ฉากจบแบบแย่ที่สุดตัวมิกะจะเอามีดจากหลังห้องคาราโอเกะไปแทงที่หลังของโค้ชนะครับและหลังจากนั้นตำรวจจะลงว่าเป็นการป้องกันตัวของมิกะนะครับส่วนโค้ชนั้นก็ไม่รอดนะครับเพราะว่าเสียเลือดมากเกินไปจนเสียชีวิตครับแต่หลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ตัวของโค้ชนั้นยังรอดตายนะครับแล้วก็กลับมาไล่ล่าตัวมิกะต่อนั่นเองนะฮะส่วนฉากจบแบบที่สองคือฉากจบแบบดีนะครับที่มิกะนั้นได้เตือนเพื่อนตัวเองอย่างโมเอกะไม่ให้เล่นตัวบาสเกตบอลนะครับแต่ว่าบอกว่าตอนนี้เนี่ยตอนมันสายแล้วนะครับต้องรีบไปที่ร้านคาราโอเกะนะครับก่อนที่โค้ชจะมาที่โรงยิมครับแล้วตัวมิกะเองได้หยิบกุญแจ ที่ล็อกตัวกลอนจักรยานเอาไว้นะครับทำให้โมเอกะนั้นก็สามารถที่จะเดินทางมาที่ร้านคาราโอเกะด้วยกันทั้งคู่ได้นะครับทำให้ฉากจบแบบนี้ทั้งสองคนมาที่ร้านคาราโอเกะก่อนช่วงเวลาสองทุ่มนะครับแล้วก็ยังกลับบ้านไม่เกินสี่ทุ่มด้วยนะครับก็ทำให้เป็นการปลอดภัยจากการถูกโค้ชไล่ล่านั่นเองนะครับส่วนฉากจบแบบที่สามครับคือทั้งสองคนจะรีบทำความสะอาดโรงยิมแล้วก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่โค้ชจะมาเตือนนะครับมิกะก็จะได้พบกับกล้องวงจรปิดที่อยู่ใต้โซฟาที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ที่มีการติดไว้เพื่อที่จะถ่ายนักเรียนที่ต้องการเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นะครับโค้ชก็รีบเข้ามาหามิกะทันทีครับแล้วก็บอกว่าจะนำกล้องตัวนี้ไปแจ้งครูใหญ่ให้และโค้ชก็นำเสนอว่าจะไปส่งตัวมิกะตอนนี้เลยนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วนั่นเองนะครับซึ่งโค้ชก็จะอาสาไปส่งที่บ้านมิกะแล้วก็ต้องการสร้างความเชื่อใจนะครับโดยการมอบกุญแจรถให้กับมิกะให้นำจักรยานไปไว้บนกระบะรอได้เลยนะครับ โดยถ้าหากว่าในฉากจบแบบแย่นะครับมิกะเองจะเข้าไปในรถแล้วก็รอจนกว่าโค้ชจะมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยโค้ชจะพาเธอไปที่ห้องนะครับแล้วก็ทำมินิมิร้ายใส่เธอครับมิกะก็จะกลายเป็นโรคกลัวผู้ชายนะครับแล้วก็ไม่กล้าพูดคุยกับใครแล้วก็ไม่กล้าคบกับใครเลยแล้วก็จะมีความทรงจำแย่ๆฝังใจเธอไปตลอดกาลนะครับ ส่วนฉากจบแบบเกือบดีนะครับก็คือว่าถ้าหากมิกะเนี่ยวิ่งหนีออกจากโรงเรียนแล้วไม่ขึ้นรถของโค้ชนะครับก็จะวิ่งหนี ออกมาเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่สถานีตำรวจนะครับแต่ว่าในระหว่างทางก็จะถูกเจ้าโค้ชนั้นไล่ล่าด้วยนั่นเองหลังจากที่มิกะเข้ามาที่สถานีตำรวจนะครับก็ได้จับตัวโค้ชเอาไว้นะครับโดยคุณตำรวจก็พยายามที่จะสืบสาวราวเรื่องแต่ว่าก็ไม่สามารถจับตัวหรือว่าชี้เป้าไปได้ว่าโค้ชเนี่ยเป็นคนไม่ดีนะครับเพราะว่าไม่มีหลักฐานว่าโค้ชนั้นได้ทำมินิมิร้ายหรือว่าได้มีสิ่งที่ ผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับส่งผลทำให้ตัวของโค้ชนั้นก็จะรอดจากคดีนะครับแต่ ส่วนฉากจบแบบสุดท้ายนะครับก็คือมิกะนั้นเนี่ยได้เข้าไปที่รถของโค้ชครับแล้วก็ได้เปิดกล่องที่ช่องเก็บของนะครับจะได้พบกับภาพถ่ายนักเรียนที่โค้ชนั้นเก็บเอาไว้นะครับซึ่งเป็นหลักฐานว่าโค้ชนั้นเนี่ยเป็นคนร้ายนะครับซึ่งมิกะก็ได้วิ่งหนีออกจากโรงเรียนนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปที่สถานีตำรวจพร้อมกับหลักฐานนะครับแล้วก็นำข้อมูลไปทำการจับตัวของโค้ชได้อย่างเต็มเปานะครับ
どこ行くつもりだ。車で待ってろって言っただろう。
どうした？
โค้ชถูกตำรวจจับนะครับ แล้วก็มีหลักฐานมัดตัวทุกอย่าง ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เนื้อเรื่องของเกมนั้นจบแบบ happy ending นะครับ ที่โมเอกะกับมิกะนั้นก็ไม่ถูกโค้ชทำร้ายเลยนั่นเองนะครับผม และนี่ก็เป็นฉากจบของเกม The Karaoke ครับ วิเคราะห์แล้วดูเหมือนว่าตัวโค้ชเองนะครับ ก็น่าจะมีการไปพูดคุยกับฝ่ายของร้านคาราโอเกะด้วยนะครับ ผมคิดว่าตัวโค้ชเนี่ยอาจจะรู้เห็นเป็นใจกับตัวของฝ่าย staff ของร้านคาราโอเกะครับ แล้วก็มีการด้อมๆมองๆ สมมติทำให้ตัวของโค้ชเนี่ยก็ดักรอแล้วก็ต้องการที่จะเล่นงานทั้งมิกะแล้วก็โมยกะตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับและนี่ก็เป็นในส่วนของตัวเนื้อเรื่องของร้านคาราโอเกะนะครับ นี่ก็เป็นในเกมที่ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็ jump scare ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับสำหรับค่าย Chilla's Art ยังไงก็ฝากเพื่อนไปดูคลิปวิดีโอสรุปเนื้อเรื่องของเกมค่าย Chilla's Art เพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ชอบรายการนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับ เพื่อที่สามารถทำรายการคอนเทนต์ของเกมผีญี่ปุ่นได้ต่อไปนะครับ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ